พิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นแรก พระขุนแผนพรายกุมารหลวงพ่อเหิน มวลสารหลวงปู่ทิมที่มอบให้หลวงปู่บุญวัดบ้านนา ลำตัดหน้าม่าน ณพวงณนง ข้าราชการนักการเมืองตำรวจทหาร แห่ร่วมพิธี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดห้วงหิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ได้จัดพิธีบวงสรวง พิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล พระขุนแผนหลวงพ่อเหิน วัดห้วงหิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง รุ่นแรกขึ้น ซึ่งมีส่วนผสมของมวลสารผงพายกุมารหลวงปู่ทิม ที่มอบให้หลวงปู่บุญวัดบ้านนา ตกถึงหลวงพ่อเหิน เริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีพิธีบวงสรวงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นช่วงบ่ายได้เปิดให้ลูกศิษย์ลูกหาบูชาขันครู เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีได้มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกพระขุนแผนพายกุมาร หลวงพ่อเหิน วัดห้วงหิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง รุ่นแรก โดยมีหลวงพ่อเหินเป็นประธานจุดเทียนชัย และนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก พร้อมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังประกอบด้วย หลวงปู่แก้ว สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว ปราจีนบุรี หลวงพ่อเหินวัดห้วงหิน ระยอง หลวงพ่อเก่งวัดวังทรัพย์สระแก้ว หลวงพ่อประสงค์วัดท่ามะกอกระยอง หลวงพ่อบุญหลายวัดปุดเนียมศรีสะเกษ หลวงปู่แก้วเมตตาดับเทียนชัย หลังเสร็จพิธีได้มีการแจกวัตถุมงคลฟรีชื่นมื่นกันไปทั่วหน้า สำหรับบรรยากาศภายในงานพิธีมีลูกศิษย์ลูกหาข้าราชการทหารตำรวจ นักการเมืองมาร่วมภายในมณฑลพิธีเป็นจำนวนมาก น้านงน้าพวง ทีมลำตัดหน้าม่าน ซึ่งเป็นศิษย์หลวงพ่อเหิน ก็มาร่วมงานด้วย นักสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลรุ่นเก่าของเมืองระยอง ไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่บุญวัดบ้านนา แม้พระเครื่องของหลวงปู่บุญจะมีไม่มากรุ่น และไม่ดังเปี้ยงป้าง แต่คนระยองต่างเชื่อมั่นในพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์ดีทางด้านเมตตาโชคลาภแคล้วคลาด สำหรับศิษย์สืบสายพุทธาคม และมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่บุญ ที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันคือ หลวงพ่อเหิน สุนทราจาโร เจ้าอาวาสวัดห้วงหิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง โดยมีหลวงปู่บุญได้มอบช้อนที่ท่านใช้สำหรับฉันข้าวให้หลวงพ่อเหิน พร้อมกล่าวปริศนาธรรมไว้ว่า ช้อนนั้นสามารถตักอะไรก็ได้ จงสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จ
ความโชคดีจงบังเกิดมีแก่พี่น้องคณะญาติโยมศิษยาสานุศิษย์ที่มาร่วมเข้าพิธีสำหรับในค่ำของปลายปีนี้ น้อมอาราธนาหลวงปู่แก้ว ดับเทียนชัยครับ หลังจากหลวงปู่ได้ดับเทียนชัยแล้วคณะญาติโยมศิษยาสานุศิษย์ก็จะได้รับน้ำพระพุทธมนต์ น้ำพระพุทธมนต์ที่ทำการพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตทั้ง ตุ่มทองตุ่มเงิน นะครับญาติโยมทุกคนก็จะได้รับน้ำอมฤตอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็น มงคลที่ยิ่งใหญ่ครับ ก่อนที่หลวงปู่จะได้เทียนชัยนั้นจะมีการเจิม นะครับวัตถุมงคลที่คณะญาติโยมเอามาเข้าสู่พิธีการทั้งหมด เมื่อหลวงปู่เจิมแล้วก็จะมาดับเทียนชัย
ครับนะตอนนี้หลวงปู่แก้วนะครับท่าน
ในขณะนี้หลวงปู่
เจิม วัตถุมงคลอยู่นะครับก็เจิมภาพ
พร้อมด้วยหลวงพ่อเหิน และเกจิคณาจารย์ กำลังเจิมวัตถุมงคล ขุนแผนพายกุมารพร้อมด้วยวัตถุมงคลของคณะญาติโยมศิษยานุศิษย์ ทั้งหมดที่นำมาเข้าสู่พิธี
สำนักสงฆ์เขา ไม้แก้วนะฮะปราจีนบุรีฮะ นะหลวงปู่แก้ว นะหลวงพ่อเหินนะนะหลวงพ่อเหินท่าน นะท่าน นะเจิมแล้วก็นะ นะ นะเคาะไปที่วัตถุมงคลนะนะหลวงปู่บุญหลายฮะวัดปุดเนียมนะครับนะก็เจิมด้วยนะครับนะหลวงปู่บุญหลายวัดปุดเนียมอยู่ที่ศรีสะเกษฮะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับใจเย็นครับ
นะศรีสะเกษนะ
เดี๋ยวประพรมน้ำพุทธมนต์ดับเทียนชัยก่อนแล้วประพรมน้ำพุทธมนต์
นะตอนนี้นะครับหลวงปู่แก้วนะครับท่านเจิมนะหลวง นะหลวงพ่อเหิน
นะครับ เดี๋ยวนี้มาหลวงปู่แก้วหลวงปู่แก้วนะครับ ยังไม่ได้ดับเทียนชัยสายสิญจน์ตัดไม่ขาดครับ ต้องดับเทียนชัยก่อนครับ ต้องดับเทียนชัยก่อนสายสิญจน์ถึงจะขาดจากสายแม่ วันนี้เป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ ที่พลอากาศ ตรีวรชาติ ฟองชน นะครับท่านเป็นคนถือบาตรน้ำมนต์ ให้หลวงพ่อเกจิคณาจารย์ประพรม นะครับ ท่านนายกเทศมนตรีของตำบลบ้านนา รองหัวหน้าพรรค นะครับเสรีรวมไทยผู้แทนของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ขอบคุณกันในช่วงนี้พี่น้องผู้มีเกียรติคณะศิษ ยาสานุศิษย์ทุกคน นิมนต์หลวงปู่แก้วครับ เอาสินิมนต์หลวงปู่แก้วมานับเทียนชัยครับ เดี๋ยวครับเพราะว่าจะได้
แถวเลยไหม เออมาวางไว้แต่ละแถวเลยจะได้เร็วๆเนาะมีกี่แถวทั้งหมดสี่ห้าแถวใช่ไหม